โคดวาไราตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องรวาวที่นี่ทุกวันเรื่องหัวร้านร้องหัวเธอครับโอ้โหก็อย่างนี้นะครับคือหลักทั่วไปเลยในทางกฎหมายเนี่ยนะฮะมีอะไรอีกคุณทนายหลักทั่วไปในทางกฎหมายเลยนะครับคือคือออฟฟินแลนด์อย่าลืมนะน้ำาองุนม,นนะมาเมืองไทยเอาน้ำมังูนติดมาให้ด้วยนะขวดสองขวดสามขวดก็ได้นะครับ คืออย่างนี้ตอนนี้มันมีปัญหาแล้วนะครับเรื่องลุงพลที่กกอกนะครับถ้าใครติดตามสถานการณ์เนี่ยเขามีเขามีการไปร้องเรียนนะครับจะให้มีการดําเนินคดีหรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้จับประเด็นมากมายนะครับแต่ก็มีการไปร้องเรียนอยู่นะครับโหสาธุน้องกุ้งมามานะมาเจอกันนะครับอืมนะฮะต้องบอกก่อนนะว่า ใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเ,เกิดความเสียหายกับหน่วยงานหรือประชาชนอย่างเงี้ยนะครับน้งกุ้งขอบคุณครับวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปสวัสดีคุณแม่ย่าสตอรี่ก็ต้องบอกเลยนะว่ามันมันจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ ป้าแตนใช่ไหมป้าแตนที่กอกๆอะ่ะคดีน้องชมพูน่นะครับคือเดี๋ยวแอปดาอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับป้าแตนเนี่ยเขาไปเยี่ยมลุงพลมาถ้าผิดบอกด้วยนะป้าแตนป้าแตนเนี่ยเขาไปเยี่ยมลุงพลมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาเล่าให้ f อฟังทางยูทูบเบอร์คุณจำนงสวัสดีครับใช่ไหมเท่าที่ผมจับใจความได้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าพูดพูดทํานองที่ว่าเหมือนกับลุงพลอยู่สบายหรือเปล่า นะครับไม่แน่ใจนะเหมือนกับว่าเอออ้วนท้วนหรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะนะครับทีนี้เนี่ยทางเรือนจำนะครับเขาเลยต้องออกมาโพสเฟซบุ๊กนะครับพี่เยาวรั์ยายอ้อยสวัสดีครับทางเรือนจำเนี่ยเขาต้องออกมาโพสเฟซบุ๊กเลยนะออกมาโพสบอกว่าทางเรือนจำเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลใครเป็นพิเศษนะเขาก็ปฏิบัติตามกฎทุกอย่างนะครับไม่มีใครมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าใครนะครับอืม,อม นะครับประมาณนั้นแหละนะเออเรียนจำเขาก็มาโพสเฟซบุ๊กเลยเรียนจำนครพนมเนี่ยนะครับก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาให้เนี่ยมาละคุณไก่แม่ปูนาไปไหนนะครับเดี๋ยวแม่ปูนาแป๊บนึงนะครับแม่ปูนาก็ไม่มีอะไรหรอกนะถามทนายเฟิร์นนุ่นไปไปติ๊กตกทนายเฟิร์นนุ่นไปแอปดาทนายเฟิร์นแม่ากปากก็วายจังนะครับแบบนี้น่าจะงดเยี่ยมญาติเออนะครับเท่าที่ผมจับใจความได้มันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา นะแล้วก็เรือนจำเขาเลยออกมาชี้แจงนะครับแต่ต้องบอกนะว่าคือการถ้าพูดเนี่ยนะครับบอกลุงพลสบายดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เขากินเยอะแหละอ้วนท้วนสมบูรณ์มีสุขภาพดีอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผมว่ามันยังไม่ถึงกับขนาดที่จะเข้าข่ายเป็นเรื่องของบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ เขาไม่ได้พูดไม่ดีแต่มีคนแปลาสารไปเรื่อยแล้วทีนีไปบ้านช่องดำทนายมาค่ะหูหอ,อย่าไปนี่มันช่องน,นี้แหละช่องแดงเนี่ยนะครับป้าเราให้เอฟซีฟังไม่ได้พูดอะไรเสียหายนะครับอ่ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้นะว่าว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับคุณรสสวัสดีครับคุณรสเดี๋ยวผมจะไประยองนะวันที่สิบเก้าแต่ไม่รู้ไม่ได้ผ่านพัทยามั้งเพราะว่ามันไม่ได้วกเข้าไปอะนะครับอืม นะทีนี้ต้องบอกนะว่าในลักษณะอย่างเนี้ไม่ใช่ค่ะมีคนไปร้องเรียนที่เรือนจําเออนะครับก็ไปไม่เป็นไรนะครับไปร้องเรียนหรืออะไรไม่เป็นไรก็ต้องบอกไนงะว่าถ้าเราไปพูดในทํานองที่ว่าเรือนจําเนี่ยดูแลดีกว่านะักโทษคนอื่นหรือว่าดูแลเป็นพิเศษอย่างนั้นนะซอสวัสดีครับแหมผมก็สุ่มสวัสดีนะ คือถ้ามีการไปพูดในทํานองนั้นอ่ะนะครับในทํานองว่าเรือนจาดูแลลุงพลดีกว่าคนอื่นอ่ะเอาตรงๆเลยแล้วกันนะครับถ้าพูดทํานองนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอืมมันไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าพูดถึงว่าเออลุงพลสบายดีลุงพลสุขภาพแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการสื่อสารตามปกติผมยังไม่เห็นนะว่ามันจะเป็นความผิดอะไรเลยนะครับคุณดินเจสวัสดีครับ แต่ก็ต้องดูนะว่าลักษณะการพูดเนี่ยเป็นยังไงผมไม่ได้ฟังนะครับคุณมวกสีน้ําเงินบอกโล้นนะครับก็ล้นยังไม่เถียงเลยเนี่ยโอ้โหนี่ตายคาหลักฐานเลยนะครับอืมโอ้มาคําถามมาป้าไม่ได้พูดแบบนั้นว่าดูแลเป็นพิเศษอ้าผมไม่ว่าอะไรนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะรถ้าพูดแบบนั้นแล้วกันนะอืมผมยกตัวอย่างไงนะครับคดีลักทรัพย์นายจ้างติดคุกกี่ป,ปีคะสองกรรมค่ะ อได้แต่ลดคืนยังเหลือพักก็อยู่ที่ศาลลงโทษนะแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณรักย์รักษาบมาน่าจะสองปีนะถ้านายจ้างก็อาจจะเพิ่มเป็นผมไม่แน่ใจอ่ะนะครับดูที่ศาลดีกว่านะอืมนะครับเอาทีละเรื่องก่อนมาถ้าชิดขึ้นผิดทางวันนี้ทนายไม่โมโหนะครับอ๋อไม่โมโหหรอกผมไม่เคยโมโหนะครับไอ้ที่ดา่าดานั่นคือเป็นการแสดงเป็นการแสดงนะครับ ไม่มีอะไรป้าพูดปกติมีคนโอ้โหคุณปานาเอาผมไม่พูดแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นข่าวอืมคุณสรกไกบอกว่าวแตงโมยังไม่จบแตงโมเนี่ยนะครับเขาจะไปหาหลักฐานอะไรอะนะถ้ามันมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันลื้อคดีได้โอเคนะครับแต่ถ้าลื้อคดีเนี่ยก็ต้องขอสารนะนะครับ